ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันพุธที่สี่พฤษภาคมก็เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะก็เป็นโควต้าของทางฟุตบอลถ้วยยุโรปนะอ่ะผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะได้หนึ่งทีมเข้าไปยืนรอชิงแล้วก็คือลิเวอร์พูลนะเมื่อคืนลิเวอร์พูลต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อลิเวอร์พูลไปโอ้โหก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะจบครึ่งแรกโดนไป สองศูนย์ นะสำหรับลิเวอร์พูลครึ่งหลังมารัวยิงทีเดียวสามลูกนะชนะสามประตูต่อสองก็กินไปมุมหนึ่งนะโอ้โหเกือบแย่นะสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อคืนแต่ก็เข้าไป ยืนรอผู้ชนะระหว่างคู่นี้นะรีลมาดริดเจอกับแมนซิตี้วันนี้เป็นคู่ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของรีลมาดริดนะสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเตะกันเวลาตีสองเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของคู่นี้กันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเดี๋ยวมาดูกันรีลมาดริดกับแมนซิมีข้อมูลอะไรน่าสนใจรีลมาดริดเจอกับแมนซิตี้วันนี้เป็นนัดที่สองในรอบรองชนะเลิศนะนัดแรกเล่นกันที่บ้านของแมนซินะก็เป็นทางฝั่งแมนซิตี้ชนะไปได้สี่ประตูต่อสามนะนัดนี้กลับมาเล่นกันที่บ้านของมาดริดบ้างนะวันนี้อุณหภูมิที่กรุงมาดริดสิบห้าองศามีเมฆก็ถือว่าโอเคนะอากาศดีไม่มีฝนนะอุณหภูมิก็อุ่นๆขึ้นมาหน่อยนะตอนนี้ที่ยุโรปก็สิบห้าองศามาดู head to head กันหน่อย head to head ของคู่นี้หกแมตช์ล่าสุดนี้เป็นรีลมาดริดชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แมนซิชนะสามนะชนะสามของแมนซินี่คือชนะในสามนัดล่าสุดนะช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังที่ทางมาดริด drop ๆลงไปแล้วก็แมนซิดีขึ้นมาก็เป็นชนะสามนัดเลยนะเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสามนัดนะมีแมนซิชนะ สองหนึ่ง ชนะ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดนี้ชนะ สี่สาม แต่ชนะแต่ชนะไม่ขาดนะสำหรับแมนซิดู head to head นี่แมนซิดูดีกว่านะในหกแมตช์ล่าสุดมาดูฟอร์มหกแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกัน ทางรีลมาดริดนี่แมตช์ล่าสุดเพิ่งชนะเอสปันยอนไป สี่ศูนย์ นะก็เพิ่งคว้าแชมป์ ลาลีกาสเปนอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วสำหรับรีลมาดริดตอนนี้ภารกิจก็ยังเหลือในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกถ้วยเดียวนะเพราะโคปาเดเลนี่ตกรอบไปนะโคปาเดเลรู้สึกจะเป็นรีลเบติสได้แชมป์ไปนะวันนี้ฤดูกาลนี้รีลมาดริดก็ได้ไปหนึ่งแชมป์ติดไม้ติดมือไปแล้วนะในถ้วยลาลีกานะเหลืออีกถ้วยหนึ่งที่ได้ลุ้นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟอร์มหกแมตช์ล่าสุดของรีลมาดริดชนะสี่แพ้สองนะแพ้สองก็คือแพ้ทีมจากเกาะอังกฤษทั้งหมดนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีแพ้เชลซี สามหนึ่ง แล้วก็แพ้แมนซิไป สี่สาม นะแพ้เชลซี สามหนึ่ง ก็คือแพ้นัด ที่สองนะของทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมนะก่อนหน้านี้ก็เจอเชลซีมานัดนี้ก็มาเจอแมนซีอีกนะเจอทีมอังกฤษนะแล้วก็ถ้าสมมติมาดริดชนะไปก็จะไปเจอทีมอังกฤษอีกนะก็คือเป็นทางลิเวอร์พูลนะโอ้โหแมนฤดูกาลนี้อังกฤษนี่มาดีจริงๆนะเข้ารอบเกือบทุกทีมนะทีมหัวตารางนะนี่คือฟอร์มของรีลมาดริดหกแมตช์ล่าสุดนะชนะสี่แล้วก็แพ้สองนะแพ้สองนี่คือแพ้ทีมจากเกาะอังกฤษทั้งนั้นเลยส่วนแมนซีหกแมตช์ล่าสุดนี้ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งแพ้หนึ่งนี่คือแพ้ลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพนะแต่หลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพสี่นัดหลังสุดของพวกเขาชนะมารวดเลยนะไล่ตั้งแต่ชนะไบรตัน สามศูนย์ ชนะวัตฟอร์ด ห้าหนึ่ง ชนะเรอัลมาดริด สี่สาม แล้วเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งชนะลีดไปสี่ประตูต่อศูนย์ก็เรียกว่าฟอร์มยังร้อนแรงอยู่นะสำหรับแมนซิตี้นะเรอัลมาดริดก็เพิ่งได้แชมป์นะก็ถือว่าเจอกันในตอนถูกที่ถูกเวลานะตอนนี้มาดูประตูได้เสียของทั้งสองทีมกัน ทางฝั่งเรอัลมาดริดห้าสิบนัดยิงได้หนึ่งร้อยสี่เสียสี่สิบหกก็สวยตามตัวเลขเนาะแต่ทางแมนซินี่สวยกว่านะทางแมนซินี่ห้าสิบสองนัดยิงไปหนึ่งร้อยสามสิบสี่เสียไปสี่สิบเอ็ดก็ดีกว่าทั้งเกมลุกเกมรับแต่ว่าไม่แย่ของเรอัลมาดริดเฉลี่ยนัดละสองลูกนี่คือกำลังสวยเลยเนาะแล้วก็เสียประตูเฉลี่ยนัดละไม่ถึงลูกนั้นนี่คือค่าเฉลี่ยการยิงประตูของทั้งสองทีมเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อยทางฝั่งเรอัลมาดริดตัวเจ็บตัวแบนก็จะมีอาซาตัวเดียวนะที่เจ็บยาวคือเจ็บลืมมาแล้วนะเป็นโรคอ้วนหรือเปล่าไม่รู้อาซาตั้งแต่ย้ายจากเชลซีไปนี่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นี่ลงเล่นถึงสิบ ยี่สิบนัดหรือยังก็ไม่รู้นะเป็นการซื้อที่ผิดพลาดของเรอัลมาดริดจริงๆเลยนะตัวนี้นะมาดริดนี่ซื้อผิดพลาดหลายตัวนะ และแต่ละตัวนี่แพงๆทั้งนั้นเลยนะทั้งแกเรตเบลอย่างเงี้ยก็ซื้อไปโอ้โหก็รู้สึกจะผิดพลาดนะแต่หนักกว่านี่คืออาซานะเบลนี่ยังพอเล่นได้นะตอนนั้นเล่นกับโรนัลโดเล่นกับเบนเซม่ายังพอยิงได้นะแต่อาซานี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะก็คือลืมไปเลยนะว่าตอนนี้เอแดงอาซานี่อยู่กับเรอัลมาดริดส่วนตัวเจ็บอีกตัวก็เป็นเดวิดอาราบ้านะยังต้องเช็คฟิตนะไม่ถึงกับขั้นลงสนามไม่ได้นะแต่ก็อาจจะไม่ฟิตเป็นตัวสำรองไปก่อนนะสำหรับดาวิดอาราบ้านะทางฝั่งแมนซิจะมีตัวที่ พ้นโทษแบนกลับมาคือจูอับกอนเซโลนะแต่ตัวเจ็บก็ยังมีปัญหาลงไม่ได้ก็คือไคลวอลเกอร์นะกอนเซโลก็จะไปยืนขวาเหมือนเดิมนะถ้าผมคาดนะแล้วก็ทางซิเชนโกยืนทางซ้ายนะแล้วก็จอห์นสโตนมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยนะสำหรับจอห์นสโตนเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกัน วันนี้ลูกทีมของคาร์โลแอนเชลติมาในแผน สี่ สาม สาม นะโกเป็นกูตัวนะวันนี้ใช้นาโชมายืนแทนเดวิดอาราบ้านะยืนคู่กับมิลิเตานะทางฝั่งซ้ายเป็นเมนดี้ทางฝั่งขวาเป็นคาบาคาวนะนี่คือแผงหลังตรงกลางก็ใส่ตัวเก๋ามาหมดเลยนะสามตัวหลังจากพักไปในนัดที่แล้วนะกาเซมิโลโมดิตแล้วก็โทนี่โครสสามตัวข้างหน้าจะเป็นเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็วาลเบเด้นะส่วนทางฝั่งลูกทีมของเป๊ปก็ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะโกเป็น อาเดสัน เซนเตอร์แบ็กสองตัวใช้ลูเบนดีแอสกับเอมิลิกลาปอสนะทางฝั่งซ้ายเป็นจูเอากอนเซโลทางฝั่งขวาเป็นไควอลเกอร์ก็ยังไม่แน่ใจนะดูจากกราฟิกเมื่อกี้ไควอลเกอร์ยังไม่ชัวร์ว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่านะแต่ถ้า ฟิตพร้อมลงสนามก็น่าจะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในทางฝั่งขวานะสำหรับไควอลเกอร์ส่วนกอนเซโลยืนทางฝั่งซ้ายแต่ถ้า ไควอลเกอร์ยังไม่พร้อมลงสนามจูเอากอนเซโลก็น่าจะโยกไปยืนทางฝั่งขวาแล้วก็ใช้ซิเชนโกยืนทางฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัววันนี้ใส่เดอบรอยโรดี้แล้วก็แบร์นาโดซิลวานะ drop อิลคายกุนโดกันไปข้างหน้าสามตัวเป็นฟิลโฟเดนเคซุสและก็ริยาดมาเลสนัดนี้ก็ยังไม่เห็นชื่อของลาฮิมสเตอร์ลิงในแผงตัวผู้เล่นตัวจริงเนาะนี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาดูราคากัน ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนแมนซิตี้ต่ออยู่ปอนะต่อนิดๆแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะโต๊ะมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะเลยล่ะนะเหมือนนัดที่แล้วนัดที่แล้วยิงกันไปเจ็ดลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือก ทีมไหนวันนี้ผมยังเชื่อว่ารีลมาดริดเล่นในบ้านไม่แพ้นะอย่างน้อยก็เสมอนะใครเข้าชิงนี่โอ้โหยากที่จะบอกได้นะเพราะว่าสกอร์นัดแรก สี่สาม เล่นมาสูสีนะ ทางฝั่งรีลมาดริดเวลาไปเยือนก็ไม่ได้เล่นแย่นะนัดที่แล้วยิงได้ถึงสามประตูเลยนะบ้านของแมนซิตี้นะไม่ค่อยเห็นนะแมนซิตี้โดนในบ้านสามประตูนะแต่รีลมาดริดก็ไปทำได้นะรีลมาดริดนี่คือเอาง่ายๆนะถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือมันมันเป็นอะไรที่ถูกโฉลกกับรีลมาดริดจริงๆนะฟอร์มกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นแต่สุดท้ายก็เข้าไปคว้าแชมป์ได้หลายครั้งอ่ะก็ดูผลงานที่ผ่านมาได้เลยเนาะรีลมาดริดนี่เป็นแชมป์แบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้เป็นแชมป์สิบสามครั้งนะเอาง่ายๆนะ สองสาม ปีเนี่ยต้องมีรีลมาดริดครั้งหนึ่งนะที่สองตามมาไกลเลยนะทั้งมิลานทั้งลิเวอร์พูลนะมิลานเป็นแชมป์เจ็ดสมัยนี่ก็เจ็ดสมัยแบบยุค แปดสิบ เก้าสิบ โบราณนะส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนี่แชมป์หกสมัยรีลมาดริดสิบสามสมัยนี่คือผลงานการันตีเลยว่าถ้วยนี้เขาไม่เคยกลัวใครนะฟอร์มจะดีจะ drop ยังไงรีลมาดริดน่ากลัวเสมอนะในวันนี้แล้ววันนี้สกอร์รีลมาดริดเป็นรองอยู่ลูกเดียวนะข้างหน้าของรีลมาดริดไม่มีใครเจ็บด้วยนะแมนแผงมิดฟิลด์ก็ปึกนะสามตัวเก่านะลูก้าโมดริชโทนี่โค้ดแล้วก็กาเซมิโร่นะข้างหน้าก็ยังมีคนนี้เนาะคาริมเบนเซม่าอันตรายทุกฝีก้าวจริงๆนะนัดที่แล้วก็ยิงนะสำหรับเบนเซม่าคู่นี้ผมก็มองว่าน่าจะยิงกันเยอะแหละแต่ว่า ไม่แน่นะว่าใครจะเข้าชิงนะผมก็ไม่กล้าฟันธงนะแต่ถ้าว่าราคามาเสมอวันนี้ผมเชื่อว่ารีลมาดริดไม่แพ้นะเผลอๆชนะได้นะไม่ใช่เผลอๆบอลมันออกสามหน้าคู่นี้แต่หน้าเสมอ อาจจะค่อนข้างกว้างนะหน้าแมนซีชนะก็มีนะหน้ารีลมาดริดก็กว้างนะวันนี้บอลออกได้สามหน้านะราคามาปอนะทีมเยือนมาต่อด้วยนะวันนี้รีลมาดริดเล่นในบ้านนะไม่เป็นรองใครแน่ๆนะในถ้วยนี้นะวันนี้ผมเชื่อว่ารีลมาดริดน่าจะอย่างแย่แค่เสมอนะอาจจะชนะได้นะถ้าเสมอนี่แมนซีก็เข้าเนาะแต่ถ้ารีลมาดริดชนะได้รีลมาดริดก็ต้องไปดูประตูได้เสียกันเนาะก็ยังไม่แน่ใจว่าใครจะเข้าชิงกันลิเวอร์พูลนะคู่นี้มองไม่ออกจริงๆนะแต่ถ้าราคาเสมอเนี่ยเลือกมุมเสมอไว้ก่อนดีกว่านะวันนี้ราคาปอนะทางแมนซีมาต่อปอผมเลือกลองทางรีลมาดริดเจ้าบ้านสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้และเหมือนกันนะในช่องทางไลน์ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยเหมือนเดิมนะช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีว่ามีความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามช่องทางเลย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะใครสะดวกดูแพลตฟอร์มไหนก็ดูตามสะดวกเลยนะมีทั้งใน Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ผมก็อัพไว้ทั้งสามแพลตฟอร์มก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper นะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ